สวัสดีสวัสดีครับผมมื้อนี้ครับอยู่บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผม มาหาเลาะเบิง ป่าเขาครับ เห็นไหมครับ เลาะเบิงเขาเบิง หน้าล่ะครับ ว่ามันงามบ่ ชีวิตเกษตรกรครับผม หลังจากที่ฝนตกมา ฝนตกมากะ เฮาก็มาเบิ่งครับว่ามันขึ้นบ่ครับเนาะว่ามันขึ้นมันงามบ่ครับ เป็นตาได้อั่น ดูน้ำบ่เพราะว่าฝน ฝนมารอบนี้ก็ น่าจะเป็นเกือบเกือบ รอบสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ รอบนี้อีกรอบหนึ่ง พายุ ลูกนี้เข้ามากะ ก็เหลืออีกสองลูกบ่ นี่เพิ่นบอกกันว่า พายุเหลืออีกสองลูกเด้อว่าซั่น พายุเหลืออีกสองลูกผมก็เลย มาเบิ่งกัน มาเบิ่งหน้าไว้ก่อน คันเทเฮามันอยู่น้ำบ่ เพราะว่าพายุสิลงสิหมดแล้ว พายุสิหมดแล้วเขาก็สิหมดแล้ว เขาก็สิอัน <laughs> ฝนก็สิหมดบ่ไง ฝนก็สิหมดแล้ว ฝนก็หมดฟ้าก็สิหมดแล้วเฮาก็ มาเตรียม เตรียมปิดน้ำครับปิดกันแท้ ปิดกันแท้รัดเอาน้ำ รัดเอาน้ำเห็นบ่ครับงามบ่ งามอยู่นี่ครับเนาะ ใส่ได้อยู่ดิเห็นบ่ ก็ถือว่างามเนี่ย หมองงามก็งามหมองบ่งามก็บ่งามมาละ ว่ากันไปปุ๋ยถึงบ่ถึงปุ๋ยพอบ่พอ ก็สู้ๆกันคือเก่าแล้วครับเฮ็ดจังได เขานี่ก็กลมแล้วครับเริ่มกลมแล้ว เริ่มกลมเริ่มหยังแล้ว นี่ก็เขาว่าน แต่ก็มีหมองงามเนี่ยหมองว่างามแล้วครับ คุกเข่าปะปนกันไป คุกเข่าปะปนกันไปครับ ก็คือคนนี่แหละ ผู้งามผู้ขี้ไล่เนาะ คนรอคนสวยคนงามคนโก้ไป ก็ เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ เฮากะบ่รู้ว่าสิ ไปว่าจังได ธรรมชาติเพิ่นสร้างสรรค์ให้เฮามาแบบนี้ ตัวนี้ก็งามอยู่ครับผมเนาะแปลงนี้ก็งามอยู่ เขาก็งามแล้วครับ เขางาม อยู่ดอก ผมก็ว่าซื้อว่าใส่ได้อยู่ งามอยู่กับพ่อสิได้ สิได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ใบแต่ต้นพี่ต้นน้องอยู่ดอกเนาะเขาก็เลย งามอยู่พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ แต่ว่าน้ำก็ ช่วงหนึ่งน้ำบ่มี น้ำหายน้ำบก ผมก็ ว่าจะมาสูบน้ำใส่แหละครับ แปลงนี้ผมว่าจะมาสูบน้ำใส่ สูบน้ำใส่แต่ว่า น้ำมันมาพอดีบัดนี้ ฝนมันมา พายุมาอีกน่าจะลูกนี้หรืออีกสองลูกก็น่าจะหมดแล้ว เอาสู้ๆกันไปครับผมเป็นกำลังใจทุกๆท่านครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม